เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ ดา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 
โอ้ยไหนไหนออกแล้วยัง
รางวัลเลขท้าย 3
สองตัว
หมดแล้วมาเข้าเร็วๆ
ตัว เลขที่ออกได้แก่3 3 3
เฮ้ย หวยออกทีไรมารวมตัวกันนึกว่ามีม็อบทุกที อ่ะ โมทนา ทำอะไรเนี่ย
เอ้าโอ้โหมาดูม็อบไม่ให้ปิดถนนมาครับพี่โอ้โหก็มาทำงานแทนสาธุที่พักร้อนไงครับ
พักร้อน พักได้ไงทำไมมาบอกกับพี่พี่ไม่ให้ลา
อ้าวน่ะก็นี่ไงพี่ไม่ให้ลาไงสาธุเลยมาลากับผมนี่ใบลาของสาธุอยู่นี่
นี่มันจะบ้าหรือไงเนี่ย
โอ้โหว่าแล้วอ่ะไม่มีอารมณ์ขันเลยอ่ะ ฮะใบลาจริงอยู่นี่ครับ
แล้วทำไมต้องให้นายมาแทน
อ้าวก็เห็นเขาบอกว่าคัดเอาเทวดาที่หน้าตาดีที่สุดมา
โอ้ยหน้าตาจัดว่ากูแฮะ
หวยออกแล้วครับ
รางวัลเลขท้าย2ตัว ประจำงวดที่นี้ เลขที่ออกได้แก่ 0 0
ออกมาแบบนี้สุนัขที่ไหนจะถูกได้วะ
ฉันถูกหวย เทวดาให้เลขมา
เอ้ยนี่ยังไม่ถึงคิวเทวดาพื้นที่นี้ให้หวยไม่ใช่เหรอพี่
ไปจำที่อื่นแล้วเอามาแทงมั้ง
ที่โคนต้นไทรท่านให้จะ
เฮ้ยไม่ได้ให้มีเหตุผลอะไรต้องให้ด้วย
ฉันน่ะบนเทวดาไว้
นั่นไงสินบนไง
เดี๋ยวบนว่าไงวะ
ฉันบนเทวดาไว้ว่าถ้าฉันถูกหวยฉันจะ
ไอ้เปิ้ล แกทำอย่างนี้ได้ยังไง
บอกกี่ทีแล้วว่าฉันไม่ได้ทำ
แกไม่ได้ลื้อกระเป๋าฉันแกจะบอกอย่างนี้เหรอ
นี่พี่เพชร พี่เพชรมีหลักฐานอะไรเนี่ยเอามาว่ากันเลยดีกว่า
ได้ นอกจากแกใครจะกล้าทำ ใครจะกล้าดุด่า ใครจะกล้าเย้ยหยันฉันใครจะกล้าริดรอนสิทธิมนุษย์อย่างฉัน ใครจะเห็นว่าฉันเนี่ยไม่ใช่คน
โอ้ยนี่ พี่เห็นฉันเลวขนาดนั้นเลยเหรอ
ดู มันยังมาแกล้งโง่
นี่ฉันพูดอะไรพี่ไม่เชื่อฉันเลยเหรอฮะ
ดู ยังมาโทษฉันอีกเหรอเนี่ย
ได้ ถ้าในสายตาพี่อ่ะฉันเลวขนาดนั้นแล้วก็ งั้นฉันก็จะลื้อกระเป๋าพี่เดี๋ยวนี้เลย
ใจเย็นใจเย็น
พี่ ไปเข้าเวรดีกว่าพี่ ฝากไว้ก่อนเถอะ
เอาละทุกคนลืมตาได้
เฮ้ยดูที่วันเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ไปเปลี่ยนชุดมังกันเมื่อไหร่วันเนี้ย
ก็เปลี่ยนตอนที่ทุกคนปิดตาไงเราฉันน่ะบนเทวดาไว้ว่าถ้าฉันถูกหวยฉันจะเต้นหางเครื่องถวาย5 6 7 8 ขี้เละนั่งอยู่เฉยๆ
โอ้โหแดนเซอร์ประสบการณ์5 ปี
5 ปี5 6 7 8
ประสบการณ์10 ปี
5 6 7โอ้ไม่ไหวแล้วปูนั้นเสีย ปูนั้นไม่ไหวแล้วครับพีมะโอ้ยแต่ยังไงก็ตามก็ต้องขอขอบคุณคุณพีมะนะคะที่แนะนำพี่สำรวมให้แก้บนแบบนี้
โอ้ยไม่เป็นไรครับด้วยความยินดี คืออย่างนี้ครับทุกคนครับฟังนะครับคือพักหลังเนี่ยผมมาลองสังเกตดูนะครับผมรู้สึกว่าเทวดาเนี่ยชอบทำหน้ามึนครับคือชอบทำตื้อตึงไม่ค่อยสนใจคำขอของพวกเราอะครับ คือ มันอาจจะมีสาเหตุนะครับผมว่ามันอาจจะมาจากการที่เราเนี่ยไม่มีค่าน้ำร้อนน้ำชาให้ท่านหรือเปล่าอะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้หมายความว่าถ้าเราจะขออะไรเทวดาท่านนี้ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน
โอ้โหถูกต้องเลย
ดีเนาะดูเป็นผู้หญิงใส่ใจสุขภาพ
เนอะ
ขับถ่ายสบายท้องกินแล้วเนี่ยหน้าตาจะได้สดใสแล้วก็ไม่แก่ไม่เหี่ยว
เนอะ เฮ้ย ทำไมสวรรค์ถึงไม่ส่งเทวดาหน้าตาดีมาอยู่แทนตอนที่สาธุไม่อยู่นะเนี่ย ส่งตะลุงขี้บ่นมาทำไมก็ไม่รู้
โอ้ยพลอยใส ที่ได้มาเนี่ยก็เพราะว่าหน้าตาดีที่สุดในสวรรค์แล้วนะ นี่เอาเถอะ ไปทำอะไรมาฮะหน้าเครียดเชียว
ก็พี่เพชรอะดิ หาว่าฉันค้นกระเป๋าตังค์ ฉันไม่ได้ทำนะ ถึงฉันจะทำเนี่ยฉันก็มีสิทธิ์เพราะว่าฉันเป็นน้อง
<laughs> คุณไม่มีสิทธิ์เพราะมันเป็นของส่วนตัวของเขา
อุ้ย
อ้าวโอ้โหนั่นรับเลยอีกของพี่เพชรเขาไม่ใช่เหรอหน้าพลอยใส
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อ๋อพี่เพชรไม่อยู่ตรงนี้ค่ะ อยากได้เบอร์พี่ก๊อฟเหรอคะแป๊บนึงนะคะ
นี่พลอยใส ให้พี่เพชรโทรกลับเองดีไหม
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกคนรู้จักกัน เบอร์พี่ก๊อฟนะคะ 0812345678 ค่ะ
นี่แล้วก็ไป กดเบอร์ในเครื่องเขาเลยเนี่ยนะ
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
อุ้ย มี message มา
กดอ่านซะเลยสิ
เนอะผมมีเรื่องด่วนอะ
ชิชะมาเซนหล่อน แหม นอกจากค้นกระเป๋าตังค์แล้วเนี่ย ลามไปถึงโทรศัพท์เลยเหรอตอนนี้
ก็มีคนโทรมาก็เลยรับให้ หวังดีนะเนี่ย
แถวบ้านเนี่ยนะเขาเรียกว่า สารแหน่ ฮะ เข้ามาดูเบอร์โทรศัพท์ทำไม
ก็เขามีเรื่องด่วนแล้วเขาอยากได้เบอร์พี่ก๊อฟ
อุ้ยตายตาย โอ้โห ดูไปถึง message
ก็พอดีมือมันกดไปโดนเฉยๆอะ นี่ฉันผิดอะไรเนี่ยฮะ
ผิดตรงที่แกเนี่ยไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคล
อ๋อก็เหมือนกับพี่ที่เปิดกระเป๋าตังค์และหยิบบัตรคอนเสิร์ตบูดาเปสต์ของฉันไปไง
เนี่ย ฉันเป็นลูกพี่แกนะเว้ยที่สำคัญฉันเนี่ยเอามาเก็บ
แต่ฉันอะโดนล่วงล้ำอะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาเธอคือเท